สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นป .4 ทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่า วันนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องการนำความร้อนของวัสดุ ซึ่งเรื่องนี้นะคะอยู่ในสาระที่ 1 วิทยาศาสตร์ชีวภาพ มาตรฐานว 2.1 เข้าใจสมบัติของสสาร องค์ประกอบของสสาร ความสัมพันธ์ระหว่างสมบัติของสสารกับโครงสร้าง และแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาค หลักธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสาร การเกิดสารละลาย และการเกิดปฏิกิริยาเคมี ตัวชี้วัดว 2.1 ป 4 ข้อ 1 เปรียบเทียบสมบัติทางกายภาพด้านความแข็ง สภาพยืดหยุ่น การนำความร้อน และการนำไฟฟ้าของวัสดุ โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์จากการทดลอง และระบุการนำสมบัติเรื่อง ความแข็ง สภาพยืดหยุ่น การนำความร้อน และการนำไฟฟ้าของวัสดุไปใช้ในชีวิตประจำวัน ผ่านกระบวนการออกแบบชิ้นงานว 2.1 ป 4 ข้อ 2 แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่น โดยการอภิปรายเกี่ยวกับสมบัติทางกายภาพของวัสดุ อย่างมีเหตุผลจากการทดลอง ต่อมานะคะ ครูมีแก้วทั้งหมด 2 ใบนะคะ ให้นักเรียนดู ฝั่งซ้ายมือนะคะก็คือแก้วพลาสติก ฝั่งขวามือนะคะก็คือแก้วโลหะ นักเรียนเคยสงสัยกันไหมคะว่า ถ้าลองใช้มือแตะแก้วพลาสติกที่ใส่น้ำร้อน กับแก้วโลหะที่ใส่น้ำร้อนจะรู้สึกอย่างไร เราจะรู้สึกอุ่นๆที่มือนะคะ เมื่อเอามือแตะแก้วพลาสติกที่ใส่น้ำร้อน และจะรู้สึกร้อนมือเมื่อเอามือแตะแก้วโลหะที่ใส่น้ำร้อน แสดงว่าแก้วโลหะนะคะ เป็นวัสดุที่นำความร้อนนั่นเองค่ะ การนำความร้อนของวัสดุนะคะก็คือ ความสามารถของวัสดุในการส่งผ่านความร้อนจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้ การนำความร้อนนะคะจะเกิดขึ้นได้ดีในของ การนำความร้อนของวัสดุก็คือ ความสามารถของวัสดุในการส่งผ่านความร้อนจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้ การนำความร้อนนะคะจะเกิดขึ้นได้ดีในของแข็ง ซึ่งวัสดุบางอย่างนะคะ จะร้อนง่าย บางอย่างจะร้อนยาก วัสดุแต่ละชนิดจะส่งผ่านความร้อนได้เท่ากันหรือไม่ ใช่แล้วค่ะ ไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ จะขึ้นอยู่กับชนิดของวัสดุ วัสดุบางชนิดนะคะ จะนำความร้อนได้เร็ว วัสดุบางชนิดจะนำความร้อนได้ช้า ส่วนวัสดุบางชนิดไม่นำความร้อนเลยค่ะ วัสดุที่เป็นโลหะนะคะ เป็นวัสดุที่นำความร้อนได้ดีนั่นเองค่ะ การนำความร้อนของวัสดุนะคะ เป็นการถ่ายโอนความร้อนจากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่า ไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า วัสดุที่ความร้อนถ่ายโอนได้ดีนะคะ เราจะเรียกว่า ตัวนำความร้อน นักเรียนรู้ไหมคะว่า วัสดุชนิดใดสามารถนำความร้อนได้ เราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ โดยเราจะไปทำกิจกรรม ชนิดของวัสดุที่นำความร้อนได้ โดยมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ 1 นะคะ ชุดการนำความร้อน ซึ่งจะประกอบไปด้วย แท่งไม้ แท่งแก้ว แท่งอลูมิเนียม แท่งเหล็ก และแท่งทองแดงนั่นเองค่ะ 2 นะคะ ดินน้ำมัน ขั้นตอนการทำกิจกรรมนะคะ 1 นะคะนำดินน้ำมันมาแปะที่ปลายวัสดุของชุดนำความร้อน 2 นะคะ เทน้ำร้อน ลงในชุดการทำการทดลองนะคะ จนเกือบเต็ม หลังจากนั้นนะคะ ทิ้งไว้ 3 นาทีแล้วดูการเปลี่ยนแปลง เราไปดูการทำการทดลองกันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ครูนำคลิปการทดลองจาก YouTube สนุกคิดวิทยาศาสตร์บายครูออมาให้นักเรียนดูนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำดินน้ำมันนะคะ ที่มีขนาดเท่ากันทั้งหมด 5 ก้อน ไปแปะที่ปลายวัสดุของชุดการนำความร้อนทั้ง 5 วัสดุ โดยให้ขนาดดินน้ำมันนะคะ มีขนาดเท่าๆกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเรานำดินน้ำมันไปแปะที่ปลายวัสดุของชุดการนำความร้อนทั้ง 5 วัสดุแล้วนะคะ เราก็เทน้ำร้อนลงในชุดการทดลองการนำความร้อนจนเกือบเต็มนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ หลังจากเทน้ำร้อนลงในชุดการทดลองเสร็จแล้วนะคะ ให้รอประมาณ 3 นาที แล้วเรามาสังเกตการเปลี่ยนแปลงกันเลยค่ะ เมื่อเวลาผ่านไป 3 นาทีนะคะ วัสดุ 3 ชนิดที่นำความร้อนนะคะ ได้แก่ เหล็ก ทองแดง อลูมิเนียม ซึ่งดูจากก้อนดินน้ำมันนะคะ ที่กำลังละลายอยู่นั่นเองค่ะ ส่วนไม้กับแก้วนะคะ สองวัสดุนี้นะคะไม่นำความร้อน เพราะดินน้ำมันนะคะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ สรุปนะคะ วัสดุแต่ละชนิดนะคะ เมื่อรับความร้อนแล้วจะยอมให้ความร้อนผ่านได้ไม่เท่ากัน วัสดุที่ยอมให้ความร้อนผ่านได้ดี เราจะเรียกวัสดุนั้นว่าตัวนำความร้อน ซึ่งส่วนใหญ่นะคะเป็นวัสดุประเภทโลหะ เช่น เงิน ทองแดง เหล็ก และอลูมิเนียม ส่วนวัสดุที่ไม่ยอมให้ความร้อนผ่านได้นะคะ เราจะเรียกวัสดุนั้นว่าฉนวนความร้อน ซึ่งวัสดุที่เป็นฉนวนความร้อนได้แก่ แก้ว พลาสติก ผ้า กระเบื้อง ไม้ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างการใช้ประโยชน์จากการนำความร้อนของวัสดุนะคะ โลหะ สแตนเลส และอลูมิเนียมนะคะ เราจะมาทำภาชนะหุงต้ม และแผ่นเหล็กนะคะ ที่อยู่บนเตารีดนะคะ ส่วนด้ามจับของเตารีดนะคะ จะทำจากพลาสติกนะคะ ซึ่งเป็นฉนวนความร้อนนั่นเองค่ะ พลาสติก แก้ว และโฟมนะคะ เราจะใช้ทำภาชนะสำหรับเก็บอาหารที่ปรุงแล้วนะคะ เพื่อสามารถเก็บความร้อนไว้ได้นาน ผ้านะคะ เราจะใช้ทำเสื้อผ้า ผ้าห่ม และถุงมือกันความร้อน ซึ่งเป็นตัวนำความร้อนที่ไม่ดีนะคะ ทำให้การถ่ายโอนความร้อนจากร่างกายนะคะ ออกสู่ภายนอกเป็นไปได้ยากนะคะ จึงทำให้ร่างกายอบอุ่นอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ พลาสติกนะคะ เราจะทำกระติกน้ำแข็งนะคะ เพื่อป้องกันความร้อนจากภายนอกนะคะ ไม่ให้เข้าไปในอาหารและเครื่องดื่มในกระติกน้ำแข็งนะคะ จึงจะเย็นและสดอยู่เสมอนั่นเองค่ะ
เอาละค่ะ ได้เวลามาทำใบงานกันแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่า ตัวนำความร้อน ฉนวนความร้อน หรือการนำความร้อนของวัสดุเป็นอย่างไรนะคะวันนี้ครูอิ๋วมีใบงานให้เด็กๆได้ทำกันก็คือ ใบงานนี้มีชื่อใบงานว่า ตัวนำความร้อนของวัตถุ ง่ายๆเลยค่ะ ก่อนนักเรียนจะทำนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้น และก็เลขที่ของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นครูอิ๋วให้นักเรียนทำอะไรครูอิ๋วให้นักเรียนบอกส่วนประกอบของวัตถุที่ครูอิ๋วมีกำหนดให้ว่าส่วนนั้นเป็นตัวนำความร้อนหรือเป็นฉนวนความร้อนเนี่ย ในโจทย์เขาก็มีคำว่านำความร้อนกับฉนวนความร้อนมาให้ อันนี้เป็นกระทะนะคะ ตัวนำความร้อนก็แสดงว่าส่วนที่ต้องโดนกับไฟ นั่นก็คือตัว กระทะใช่ไหมคะนักเรียนก็เขียนไปเลยว่าตัวกระทะ ส่วนฉนวนความร้อนคือสิ่งที่เราโดนแล้วเราจะไม่ร้อนของกระทะนั่นคืออะไรเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะ มันคือด้ามจับของกระทะนั่นเองนะคะให้นักเรียนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทั้งข้อ 2 ข้อ 3 และก็ข้อ 4 นะคะ หลังจากที่เรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูด้วยนะคะครูรออยู่นะ เอาละค่ะเด็กๆเรามาถึงอีกหนึ่งใบงานของเราด้วยกันนะคะใบงานนี้มีชื่อว่าวัสดุที่นำความร้อนก่อนจะทำใบงานทุกๆครั้งเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะอันนี้ง่ายมากๆเลยนะคะให้เด็กๆยกตัวอย่างวัสดุที่นำความร้อนพร้อมทั้งยกตัวอย่างวัตถุที่ทำมาจากวัสดุที่นักเรียนใช้นะคะอย่างเช่น ในรูปภาพของใบงานเมื่อกี้มีเยอะมากเลยค่ะเอาแค่ตัวนำความร้อนนะคะ นำความร้อนนี่แก่อะไรบ้าง เหล็กนำความร้อนได้นะคะ เอาแค่อย่างเดียวก็ได้ค่ะ เหล็ก เอามาทำอะไรเหล็กเอามาทำ กระทะ เหล็กเอามาทำอะไรดี ให้นักเรียนมาเขียนนะคะแต่มีข้อแม้ว่าเด็กๆห้ามเอากระทะเหมือนครูแล้วนะยังเอาเหล็กได้นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนระบายสีตกแต่งของครูให้สวยงามหน่อยนะคะแล้วถ่ายรูปกลับมาส่งครูด้วยครูรออยู่นะคะสำหรับวันนี้ครูต้องลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ